สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องไอ้ เรียกว่าการทำหอคอยนี่แหละเพื่อนการทำหอคอย ก็คือว่าผมทำตั้งแต่รุ่น บัวคว่ำบัวหงายนะเพื่อน ทำตั้งแต่รุ่นบัวคว่ำบัวหงาย ฝึกทำมาเรื่อยๆฝึกทำมาเรื่อยๆผมก็มั่วนิ่มเหมือนกันเพื่อนผมก็มั่วนิ่มผมก็ทำไม่เป็นหรอก เตาผมก็ทำไม่เป็นนะเพื่อนเตาก็ทำไม่เป็นหอคอยก็ทำไม่เป็นหรอก คือมั่วนิ่ม ทำแบบมั่วๆไปงั้นแหละ ทำแบบมั่วๆแล้วก็ได้อาจารย์ดีครับอาจารย์ดีก็คือ อาจารย์ดีรู้สึกว่าจะมีสามท่านสี่ท่านนะ สามท่านสี่ท่านนี่แหละ แต่ว่าจะเอ่ยนามได้เปล่าไม่รู้นะ จะเอ่ยนามได้เปล่าไม่รู้ อาจารย์น้ำค้างเหล็กสริ แล้วก็อาจารย์อนันต์เหล็กสริ แล้วก็ อาจารย์สมปองอาจารย์สมปอง อาจารย์สมปองที่อยู่ศรีขอรภูมินะ แล้วก็มีอาจารย์มงคล มีอาจารย์มงคล สามท่านสี่ท่านนี่แนะนำผมมาผมก็เลยมาลองดูนะเพื่อน ลองมาลองดูแล้วก็ผมก็ทำผิดทำถูก ทำมั่วๆทำมั่ว คือตอนแรกก็ทำบัวคว่ำบัวหงายบัวคว่ำบัวหงายแล้วก็อบยังไง อบยังไงปรากฏว่าบัวคว่ำบัวหงายน้ำมันออกมาก็ แรกๆโอ้ยน้ำมันออกดีใจมากเพื่อนเอ้ย ดีใจมาก ดีใจมาก พอรุ่นบัวคว่ำบัวหงายปุ๊บเราก็พัฒนาเป็นรุ่นคู่ รุ่นเป็นหอคู่ รุ่นเป็นหอคู่ แล้วก็ทดลองทำเป็นหอ แต่ว่ามีน้ำ หอถ้าว่ามีน้ำก็ไม่ work ก็ไม่ work เคยปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆปรับเปลี่ยนมาเรื่อยก็จะเป็นปรับเปลี่ยนมาเรื่อยก็จะเป็นหอคอย หอคอยคู่พอหอคอยคู่เสร็จแล้วก็ เราก็ปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยๆพัฒนา ไส้พัฒนาอะไรเนี่ยแต่ก่อนไส้จะเชื่อมแบบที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  ไส้เชื่อมแบบทีแล้วก็ผมมาพัฒนา แบบไม่มีรอยเชื่อม พอไม่มีรอยเชื่อมปุ๊บปรากฏว่าผมทำออกมารุ่นแรกออกมาได้ดีมาก แล้วก็ทำไปทำไปก็น้ำมันหลุดออกน้ำมันหลุดออก พอน้ำมันหลุดออกปุ๊บผมเลยมาเปลี่ยนแปลงใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่แล้วก็จะมาทำรุ่น มาทุ่นรุ่นถังแก๊สรุ่นแรกเนี่ยถังแก๊สรุ่นแรก <coughs> เป็นรุ่นนี้ถังแก๊สรุ่นแรก ถังแก๊สรุ่นแรกแล้วก็เนี่ยรุ่นข้างหลังผมนี่แหละ ผมก็เริ่มผลิตรุ่นนี้ออกมา ผมก็ทำมั่วๆเหมือนกันนั่นแหละมั่วๆมั่วไปมั่วมาก็ถูกล็อกเลยทีนี้ มั่วไปมั่วมาก็ถูกล็อก แล้วก็มารุ่นนี้ขายไปหลายรุ่นแล้ว รุ่นนี้ขายไปหลายรุ่นแล้ว พอรุ่นนี้ปุ๊บ จะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นโน้นเพื่อนนะรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ นั่นแหละรุ่นใหญ่ เป็นรุ่นใหญ่รุ่นนั้น รุ่นนั้นเขารุ่นนี้แรงดันสูงได้แรงดันสูงได้แล้วก็น้ำมันออกดีมากรุ่นนั้น รุ่นนั้น รุ่นนั้นก็จะแพงหน่อยนึงแล้วก็จะมารุ่นนี้ รุ่นนี้ก็จะถูกลงหน่อยนึง แต่ว่าพูดถึงว่าคุ้มไหมรุ่นเนี้ย ที่ผมขายผมขายราคานี้ผมบอกไม่คุ้มหรอก <laughs> แต่ผมประกอบดูดิ ประกอบจนโอ้โหแบบ มันต้องออกมาให้ได้อะน้ำมันต้องออกมาให้ได้ อ้าวแล้วก็นี่ดูเตาอบเพื่อนๆเนี่ย เตาอบเนี่ยเพื่อน เตาอบดูดิ เตาอบต้องเป็นเตารุ่นนี้นะ เตารุ่นนี้แล้วก็เพื่อนๆจะไม่เสียใจเลยเตารุ่นนี้ เพราะว่าไม่มีควันควันน้อย ควันน้อยแล้วอบได้ดีด้วยเนี่ยอบได้ดีด้วยอบได้ดีมาก ผมก็ทำมาจนเข้าล็อกแล้วเข้าล็อกแล้วทีนี้การอบก็ไม่มีควันแล้ว การอบพลาสติกก็ไม่มีควันแล้ว อันนี้คือ เบนซิน เบนซินมี หลายท่านมาขอไปเป็นตัวอย่างว่ามันใช้ได้ไหมไปลองไปเข้าแลบเข้าอะไรก็ไม่รู้ของเขาน่ะ เข้าแลบเข้าอะไรก็ไม่รู้ของเขาแต่ว่าเราก็ ลองได้แค่นี้ อันนี้คือ ช่องที่2ช่องที่3นะมันจะได้เป็นน้ำมันแบบนี้ เป็นน้ำมันแบบนี้ อันนี้คือพลาสติกรีไซเคิลนะ พลาสติก PPR นะตัวนี้ พลาสติก PP เนี่ย พลาสติก PP พลาสติกรีไซเคิล อันนี้คือน้ำมันก๊าซ น้ำมันก๊าซอันนี้ช่องที่2นะ อันนี้ช่องที่2ช่องที่2เนี่ยช่องที่2ก็น้ำมันประมาณนี้ เดี๋ยวช่องแรกเดี๋ยวให้เพื่อนดูช่องแรก เนี่ย ช่องแรก ช่องแรกน้ำมันจะออกมาแบบนี้ช่องแรกนะ จะออกมาแบบนี้ เนี่ยช่องแรก ช่องแรกจะไม่สวย แต่ก็ใช้ได้นะผมก็ใช้กับรถผมนี่แหละ <laughs> อบจากพลาสติกรีไซเคิลนะ เนี่ย แต่ก่อนผมก็ทำไม่เป็นเพื่อนผมก็มั่วไปอย่างนั้นแหละ ผมก็มั่วมั่วมั่วไปแบบมั่วแบบ ซีซัวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราทำมั่วๆทำไปทำมาเข้าล็อกเลยเนี่ย อันนี้ก็แต่ละรุ่นออกมาก็น้ำมันออกเยอะครับเพื่อนน้ำมันออกเยอะ อ่ะโอเคครับเพื่อนคลิปนี้จะยาวไปหน่อยขอบคุณที่รับชมครับแจ๋ว